ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
พ่อไสวนะ
พ่อไสวนะครับ
ครับ
คะ
ผม
สวัสดีทาง เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ครับผม
อ่างวดที่แล้วก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ก็ ครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ผิดหวังไม่สมหวังกัน
ครับ
ให้เสียเงินเสียทองแต่ก็ ก็ทำทำ อ่าเขาเรียกว่าเต็มที่แล้วแต่ว่ามันก็มันไม่ไปด้วยกันเนาะ
ครับพ่อ ครับพ่อ
มันธรรมดาค่ะพ่อมีเข้ามีหลุดเนาะ
เออ มันไม่ จ้า
ค่ะ
แต่คราวนี้มันมันหลุดบ่อยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ครับพ่อ
ค่ะ
มันเสียกำลังทรัพย์เสียกำลังใจด้วย
ครับ
ก็
อืม
เอฟ ซี บางท่านก็ ก็ดีแต่งวดที่แล้วที่ผ่านมาก็ ก็ยังให้กำลังใจกันอยู่ยังยังตามอยู่เขาบอกว่า
ครับ
อย่าทิ้ง อย่าทิ้งอย่าทิ้งกันนะ
ครับพ่อ
ค่ะ
พ่ออย่าเพิ่งท้ออะไรแบบเนี้ย
ครับ
บางคนเขาก็ให้ตามหลายคือกันค่ะพ่อค่ะ
อ่า ให้ตามให้ตามอยู่
อืมครับ
บอกให้ตามอยู่แต่ว่า
เพราะว่าสูตรคำนวณเผื่อเราเผลอแล้วมันมาตรงๆก็มีเนาะค่ะพ่อ
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ วันนี้คือพยายามคัดเต็มที่เลยเอ่อเอา สามตัวเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ สักระยะนึงเนาะให้ให้ให้
ครับพ่อ
ให้มันอันนี้ก่อน
ให้พ่อคุณพ่อทบทวนก่อนเนาะ
ใช่ กะว่า
ครับ
ให้มันได้เอาหางเดียวพออะไรอย่างนี้แหละคือคือไม่ต้อง
ครับพ่อ
เดี๋ยวตั้งแต่ออกมาพ่อก็ใช้ใช้เวลา ใช้เวลาตรงเนี้ยถึง สี่ทุ่มห้าทุ่มกลางวันก็ไม่ได้ไปไหน ปล่อยวัวให้ยายแล้วก็
ค่ะอ๋อ
<laughs> ก็ มานั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ไม่ไปไหนเลย
ครับ
งวดนี้คุณพ่อจะให้น้อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
เพราะคืออยากจะ แก้มือคืน
ครับ
ค่ะ
แล้วให้ เอฟ ซี ที่ทุ่มทุ่มไปหรือลงทุนไปเนี่ยให้ ให้ได้ให้ได้กลับมาเนาะ
ให้ได้คืนเนาะพ่อ
ค่ะ
ครับผมให้ได้กลับมา
เนาะ ครับ คุณพ่อได้เปลี่ยนสูตรในการคำนวณหรือเปล่าครับ
อันนี้เปลี่ยนไปเป็นบางตัวครับ คือบางตัวที่มันหลุดบ่อยผมก็เลย ดูดูไว้เฉยๆ
ครับพ่อ
แต่แต่แต่ก็ไม่จับได้จับมาตัวเดียวตัวที่มันเด่นแค่นั้นเอง
อืมครับมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง
ครับผม คือคือคือมันเลขคำนวณเนาะ เราหยุดไม่ได้ไง
ครับ
อ่ามันต้องคำนวณ ต่อไปเรื่อยแล้วก็เอาหาสูตรหลักสูตรใหม่มา
ครับ
ฮะเอาหลักสูตรใหม่ๆมามาอีก ถ้าเอาหลักสูตรเดิมๆนะคือมันเปลี่ยนไปตามปีอ่ะอันนี้อันนี้
ค่ะ
อาจารย์คำนวณทุกคนนะจะจะเข้าใจ
ครับ
ค่ะ
ฮะเพราะว่า สูตรคำนวณมันจะเปลี่ยนไปตามปีไปเรื่อยๆ
อืม
อืมครับ
ครับผม นั่นแหละ
ก็เหมือนปีหน้าอย่างนี้คุณพ่อก็จะคิดค้นคำนวณสูตรใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะ
จะ ครับผม เนี่ยผมพยายามทำอยู่เนี่ยว่า หาสูตรมา หาสูตรใหม่ๆมาแล้ว มันก็ได้มาตัวนี้แล้วมาเข้าสูตรเดิมเหมือนกัน เยอะศูนย์ห้า ศูนย์ห้าศูนย์หกนะ
ครับ
อ๋ออันอันนี้คือของงวดนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับงวดที่จะมาเนี่ยให้
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ดูก่อนเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ครับผม
เผื่อมันมาเนาะ
ที่
ครับ
ครับ
เพราะ
ที่คุณพ่อบอกว่าสัญจรมีผลนี่ก็มีส่วนใช่ไหมพ่อ
ก็มีส่วนนะครับเนาะ
ครับ
มีส่วน
แต่งวดนี้รู้สึกว่าจะออกอยู่กองสลากเนาะ
อ่าวันนี้อยู่ปทุมเลย
ครับผมอยู่กองสลากนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ปทุม
ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะส่วนแล้ว
ครับผม
เผื่อใครชอบเนาะ
แต่
ครับ
ชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ
มาใช่ใช่
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
ก็ ก็ก็ คือก็เคยพูดตลอดเนาะว่าเออผมก็เป็นเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
อ่า ถ้ามันเข้ามันก็เข้าเป๊ะๆถ้ามันหลุดมันก็มีบ้าง
ครับ
เอ่อเดี๋ยวว่าแต่ เอฟ ซี เสียกำลังใจผมก็เสียกำลังใจเหมือนกัน
ครับพ่อ
พ่อก็เองพ่อก็ ก็คือผิดหวังกับเขา เออแต่พ่อ ไม่ได้เสียทรัพย์ แต่ เอฟ ซี ก็เสียทรัพย์เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ขอโทษ ทาง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ครับ อืมก็คือในกำลังวันของพ่อนี่มีทั้งสี่ทั้งหกเลยนะพ่อเนาะ
จ้าจ้ามันก็มีทั้งสี่ทั้งหกแต่
อืม
บางท่านวิ่ง เขาก็วิ่งสี่วิ่งหกโอเคเขาก็ได้ทุนคืน
เขาไปวิ่งเลยใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
น่าจะ วิ่งวิ่งก็ได้ทุนคืน
อืม
แต่คราวนี้ว่า ไอไอตัวตัวที่ที่หวังกันจริงๆก็คือสามตัวกับสองตัวเนาะมันจะได้ ลงทุนน้อยไง
ครับ
แต่วิ่งหวยวิ่งมาลงทุนเยอะ
ครับ
กว่าจะได้เงินหมื่นก็ต้องลงเป็นหมื่นเหมือนกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมครับ
แล้ววันที่สิบหกธันวานี้มีกำลังวันนี้มันเด่นตัวไหนคะพ่อ
มาเด่นหกกับศูนย์นะครับเนาะ เอ่อเด่นศูนย์เนาะเด่นศูนย์ ศูนย์กับหก ออกมา วันจันทร์
อืมครับ
อืมวันจันทร์แต่ศูนย์กับหก
ศูนย์กับหกนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ผมก็ เลยจับ มาตัวหนึ่งคือมันเป็นตัว ตัวรองกันเหมือนกับที่ให้ให้ไปสี่หกโอ้ยหกหนึ่งไอ้หกสองอะนะ
ครับ
มันไปออกหกหนึ่งใช่ไหมฮะ ก็เลยว่าเออ อ่ะจับเป็นตัวนี้ คู่กันไปก่อน ไปจับหยิบจับรัฐบาลก่อนเนาะ
ครับพ่อ
อืมจับรัฐบาลก่อน เลขสามตัว
อืม
บนเดี๋ยวสองตัวบนนี้ อันนี้ผมแยกไปเลยนะมันไม่เกี่ยวกับบนนะครับนี่เนี่ยเอาล่างล่างอย่างเดียวครับผมล่างอย่างเดียว
อ๋อล่างอย่างเดียวเลยใช่ไหมพ่ออ๋อครับ
นี่นี่ค่อนข้างอาจจะมั่นใจว่านี่เป็นล่าง
ครับพ่อ
ครับ นี่เป็นล่างอย่างเดียว
อืมครับก็คือว่าในในการปรับเปลี่ยนของคุณพ่อเนี่ยรวมถึง เลขดับด้วยใช่ไหมพ่อเกี่ยวไหมครับพ่อ
ครับ ครับก็ก็ก็ ก็ตัดไปแล้วแต่เลขดับงวดที่แล้วนี่ ไม่อยู่
ดับไม่อยู่ใช่ไหมครับอืม
ครับสี่สามไม่อยู่
อ๋อดับไม่อยู่
ก็เพิ่งจะเจอเนี่ยฮะเพิ่งจะมีทั้งร้อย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 ก็เพิ่งจะมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นไปได้หมดนะฮะ
อืมครับพ่อ
ผมก็บอกว่าอะไรทุกอย่างนะมัน อ่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ครับ
มันก็ มีบ้างผมก็บอกว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะตามกันไปเรื่อยๆอย่าอย่าทุ่มแล้วทุ่มแล้วบางทีมันเจ็บมาก
ครับ ครับพ่อ
เอ่อพอเจ็บแล้วก็ อืมก็จะขาดกำลังใจเนาะ
ครับกว่าจะแก้ตัวได้ก็นานนะพ่อเนาะ
ครับ มันก็อืมพ่อก็เองพ่อก็ อยากจะให้ทุกทุกคนมีมีโชคมีอะไรเนาะมีโชคมีลาภ
ครับ อืม ครับ แต่ว่าสัญจรนี้ก็มีผลจริงๆนะพ่อเนาะ
ก็มี
ที่ที่ท่านผู้ชมเขากลัวกันส่วนใหญ่
ครับ
นะครับ
ก็มีผลนะมีมีผลเหมือนกันแต่จริงๆแล้วคราวนี้บังเอิญ
ครับ
อ่าพ่อ หยิบหยิบจับสูตรไป ไม่ตรงเฉยๆมันก็มีทั้งหนึ่งมีทั้งสองเนาะแต่ว่าสองมันมันนำกว่าไง
อืม ครับ
สองมันนำกว่าก็เลยเอาสองขึ้นไปเป็นหกสอง
ครับ
สี่หก มันก็เลยไม่ เลยพลาดไป
อืม ครับ บางทีในสูตรมันมีอยู่แต่ว่าในการที่ว่าเราจับนี่เราจับไม่ตรงนะพ่อเนาะ
ห้าฮะ ก็คือคือสูตรมันจะนำนำเราไป สูตรนำเราไป
ครับ
ก็เลยไม่เข้า
ค่ะแล้วแล้วศูนย์ห้ากับศูนย์หกที่คุณพ่อให้มางวดนี้มันเป็นสูตรเดิมหรือว่าเปลี่ยนคะพ่อ
สูตร สูตรเดิมมีชุดศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัวเด่นแล้วเนาะ
ครับ
ไอตัวใหม่เนี่ยมัน มาสูตรใหม่นี่เพิ่งคิดได้เมื่อคืน อ่าได้หก
อืมครับ
นะ
ครับ
ได้หกตัวเดียว
ครับ
ก็เลยเอาหกกับศูนย์มา ให้ไปจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนสองตัว
ครับพ่อ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสามตัวล่างมันก็ซื้อได้ หกห้าศูนย์เลยไอ้ห้าหกศูนย์อะไรเงี้ย
ครับ
ซื้อซื้อท้ายลอตเตอรี่ หรือหน้าก็ได้เป็นเลขหน้าก่อน แต่ก็มั่นใจว่า ศูนย์หกศูนย์ห้าเนี่ย มันมันมันเข้าคู่กันแหละ
ครับ
อ่าเข้าคู่กันแหละ
อืม อย่างศูนย์ห้านี่เป็นห้าศูนย์ได้ไหมพ่อ รถหยิบหยิบจับลอตเตอรี่เนาะ
ได้ครับครับผมได้ได้เพราะยังไงมันก็ต้อง ต้องกลับ
กลับไว้นำก็ดีเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็ศูนย์หกนี่ อืมน่าจะสวยสวยกว่านะ
ครับ
ศูนย์หกหกศูนย์อย่างนี้เนาะค่ะพ่อ
ครับครับ แล้ว ดูแล้วเนี่ยงวดนี้งวดที่จะมาก็ไม่เบิ้ลไม่หามนะ
ไม่มีเบิ้ลไม่มีหามใช่ไหมครับ
อ่าไม่มีเบิ้ลไม่มีหาม ที่แล้วพ่อก็ยังบอกมันไม่มีเบิ้ลไม่มีหามนะ
ครับ
ที่ที่น้องนิวบอกว่าส่วนใหญ่อาจารย์หลายๆท่านก็ว่าเบิ้ลหามพอบอกไม่มีเบิ้ลไม่มีหามพวกอันนี้มันจะค่อนข้างที่จะเชื่อใจได้
ครับ
ไม่เบิ้ลไม่หาม
ครับ
เมื่อติดต่อมาก็ไม่เบิ้ลไม่หาม
ครับ
มันเป็นมันเป็นเลขพี่น้องไปซะ
ครับ
เขาเรียก ไอ้สี่สี่สามมันเป็นเป็นเลขพี่น้อง เนี่ย
อืม ทีนี้ของอ๋อสี่สามเป็นเลขพี่เลขน้อง
สี่สามมันก็เป็นเป็นเลขเลขพี่เลขน้องไปซะ
ครับ
ว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะโอเค เนี่ยแต่ว่าบังเอิญเราไปจับไม่ไม่ถูกเอง ศูนย์ห้า ศูนย์หกนี่นะมันมีในนี้
ครับ
อันนี้คือหลัก ประจำเลย อ่าใครจะใคร ใครจะเอาไปซื้อหมดนี่ก็ได้ แต่มันเยอะไง
อืมครับ
ค่ะ
สี่สามมันก็มี แต่ หกหนึ่งมันไม่มีงวดที่แล้วในใน
ครับ
ตอนนี้
คุณพ่อทำเลขดับไปหรือยังพ่อ
เลขดับยังยังไม่ทำครับผมทำแต่แต่แค่เลขดับข้างล่าง
อ๋อยังไม่ได้ทำใช่ไหมครับ อ๋อทำแต่ดับ
ค่ะ
อ่า
ข้างล่าง
ดับข้างล่างเฉยๆ พอ ดับล่างมันก็ มี แค่หนึ่งสองเก้าเก้าเก้าตัวเนาะเก้าตัว
ครับ
เลขดับข้างล่าง
อืมเลขดับมีตัวไหนบ้างพ่อ
มีเจ็ดสี่เนาะ อ่านี่ มีแค่นี้
อ๋อเจ็ดสี่แปดเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหกสองเก้าสามสองสี่ห้าห้าแปด
เจ็ดสี่แปด อ่า อ่า นั่นแหละแค่นี้แหละ
อืมครับ
อันนี้ อันนี้ยังไม่ไม่ชัวร์ไอ้ตัวตัว
อืมระดับบนเดี๋ยวรอดูอีกทีนะพ่อเนาะ
ดับบนได้รออีกทีนึง
ค่ะ
ครับก็คือว่าคุณพ่อนี่ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งดับแล้วก็เด่นใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
ครับ
คือคือมันจะสิ้นปีละ อันนี้เพราะเพราะเคย เคย ย้อนหลังดูเนาะว่า อ่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย สูตรแต่ละสูตรมันจะใช้ไม่ได้
ครับ
มันมันมันอันนี้อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่ามัน พอมันหลุดปุ๊บมันก็จะหลุด ไปสองสามงวดอะไรเงี้ย อันนี้ ก็ต้อง ค้นคิดขึ้นมาใหม่ว่าเอาสูตรไหนขึ้นมาใหม่สูตร
ครับ
เพราะว่าคนอาจารย์คำนวณเนี่ยจะไม่ตายเขาเรียกจะไม่ตายสูตร
ครับ
จะไม่ตายสูตรจะค้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
จะค้นอยู่ตลอดเพราะว่าพอสูตรเดิมๆมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เออ
คือมันต้อง พัฒนาไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะพ่ออืม
ครับ ครับ มันต้องอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าไปยึด ยึดสูตรเดิมๆอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเพี้ยน ไปนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้ทิ้งเลย
ค่ะ สังเกตเบิ่งเนาะค่ะมันมาหามันก็สิมาสามสี่งวดติดจั่งซี้เนาะค่ะพ่อแล้วทีนี้มันก็เปลี่ยนแนวไปอีกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เหมือนอันเบิดปีก็มาแต่หกกับเก้า
อ่านั่นแหละ พอมันหมดชุดมัน
ค่ะ
หมดชุดหกชุดเก้ามันก็จะไปไป
อืม
แต่หวย ยังที่เลี้ยวเนาะถ้าเป็นหกมันก็ มันก็มี มันก็เก่าอยู่แล้วแต่ว่าบางคนเขาให้เก่านึงมันก็แต่ว่าโอเคมันก็
ค่ะ
มันถือถือว่าเนี่ยอันนี้หนึ่งอันนี้ก็มันมีแต่หนึ่งหกเนาะ
ค่ะ
อืม แต่ไม่ได้ไปอันนี้ แต่บังเอิญ มันไม่มันไม่ใช่เลขนำนำทางไงเลขหนึ่ง มันไปนำทางสี่กับหก
ค่ะพ่อ
อ๋อครับ
<laughs> ก็เลยเป็นหนักสี่กับหกก็สี่หกสองก็ยัง
ครับพ่อ
ยังนั่นอยู่เนาะ
ครับ
ยังยังลงไปให้ ยังให้ลงไปอยู่
อืมแล้วช่วงไหนพ่อที่ว่ามันเดินดีถูกติดติดกันอย่างเงี้ยครับมันเป็นช่วงไหนพ่อ
อืมมันก็จะเป็นเนี่ยฮะประมาณเนี่ยธันวาเนี่ยเนาะไปจนถึงมกราเนี่ยก็เริ่มแล้ว
อ๋อ ครับ
ก็คือพอหลังปีใหม่ มันก็จะ เริ่มเริ่มเริ่มหมุนหมุนมา
อ๋อครับครับพ่อ
หมุนมาที่เดิม ครับ
ครับครับ
ก็ให้ เอฟ ซี รออีกนิดนึง
ครับครับเดี๋ยวตามกันไปอีกสักงวดสองงวดนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับครับครับ
ชุด
วันนี้เอาต่องวดไปก่อนมีศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะค่ะ
ห้าห้า ห้า ครับครับ
หรือว่าท่านผู้ชมอยากไปกลับก็ได้แม่นบ่ค่ะ
ได้ได้จำได้ ถ้าเอาสามตัวก็ห้าหกศูนย์ห้าศูนย์หกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
อ๋อค่ะ
ประมาณนี้เลย
ครับ
ห้าหกศูนย์เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ห้าหกศูนย์ห้าศูนย์หกเป็นเลขสามตัว
ครับ
ตัดไปก่อน
ครับ
ยาย
ยายเอางัวมาแล้ว
ยายให้งัว
ไปไป
<laughs> ค่ะ
ได้ไปไปโอ้ยครับผมขอบคุณพ่อไสวมากๆนะครับผมขอบคุณ
ได้ได้ได้ ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ครับครับขอให้โชคดีนะครับเนาะ
ะ
ครับสาธุ
ครับ
สาธุค่ะ
ครับ
ครับครับ
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของพ่อไสวนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะมาตามเลขสามตัวให้กับท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผม ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะครับทุกๆท่านเลยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ